ค่ะหลังจาก ที่เรานะคะดูการตรวจสอบคุณภาพน้ำนมดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ ในระดับฟาร์มระดับศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบหรือว่าในระดับโรงงานนะคะโดยพื้นฐานนะคะในอุตสาหกรรมนมหรือว่า เครื่องดื่มนะคะก็จะมีการใช้เครื่องมือพื้นฐานโดยอาจารย์ก็จะปูพื้นไปก่อนที่ในบทถัดๆไปนะคะเราก็จะได้เรียน ในเชิงลึกกว่านี้นะคะ ในอุตสาหกรรมน้ำนมเนี่ยก็นิยมใช้เครื่องนะคะโดยเรียกว่าเครื่องปั่นแยกครีมนะคะหรือ เครื่องแยกไขมันนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องแยกไขมันที่เราไปอ่านในตำราบางตำรานะคะโดยเครื่องนี้ก็คือจะอาศัยหลักการนะคะก็คือการปั่นเหวี่ยงนะคะแบบเร็วเนาะลักษณะ รูปซ้ายนะคะก็คือจะเป็นลักษณะอะไรคะ ในอุตสาหกรรมนะคะก็จะเป็นขนาดใหญ่ เนาะตรงนี้ ลักษณะคล้ายๆกันกับอะไรคะที่เป็นแบบ โฮมเมดนะคะอันนี้จะเป็นสเกลเล็กๆอันนี้ก็คือจะใช้ในห้องปฏิบัติการทั่วไปปริมาณ การแยกนะคะส่วนที่เป็นครีมหรือไขมันเนี่ยก็จะมีปริมาณน้อยกว่า เนาะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่อาจารย์บอกนะคะก็คือเป็นเครื่องแยกครีมหรือไขมันในขนาดที่เล็กนะคะโดยลักษณะก็จะมีจานนะคะซ้อนกัน10ชิ้นนะคะเนาะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะโดยนะคะส่วน ที่มีมอเตอร์นะคะหรือว่าใบจานตัวนี้ก็จะมีซ้อนๆกันที่อยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะมี O-ring อุปกรณ์เปิดปิดนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเครื่องแยกครีมที่อยู่ใน ระดับปฏิบัติการนะคะ เนาะส่วนภายในนะคะก็คือลักษณะของจานที่จะบอกว่ามันจะมีซ้อนๆกันนี้ก็จะเป็นมี10ชิ้นใช่ไหมคะอันนี้แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นอะไรคะส่วนบนเนาะใช้สำหรับในการล็อกนะคะทุกๆส่วนที่ไล่มาตั้งแต่บนลงล่างนะคะ รวมถึงโอลิงเนี่ยก็จะมีการซ้อนทับกัน แล้วก็จะมีการขันน็อตให้มีความแน่นนะคะเพราะว่าต้องทนกับแรงปั่นเหวี่ยงเนาะซึ่งลักษณะภายในหลักการนะคะก็คล้ายๆกันลักษณะของ น้ำนมที่จะผ่านการแยกนะคะก็จะไหล ลงมาด้านล่างนะคะหลังจากที่มีการปั่นเหวี่ยงจะทำให้อะไรคะนมผ่านเข้าสู่ไปยังช่องนะคะเมื่ออาศัยแรงปั่นเหวี่ยงความเร็วมากๆจะทำให้ระดับไขมันกับ หางนมนะคะเกิดการแยกออกจากกันนะคะส่วนที่อยู่ด้านบนนะคะก็คือเป็นส่วนครีมหรือไขมันที่ถูกแยกออกมานะคะนี่ก็จะเห็นได้ชัดนะคะส่วนที่อยู่ที่เป็นหางนมนะคะก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ต่อมาเราก็มาดู นะคะลักษณะที่เป็นในอุตสาหกรรมนะคะในขนาดใหญ่แล้วก็จะเห็นลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะดังรูปขวานะคะก็ส่วนมากอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือจะเป็นแบบสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะส่วนล่างก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นอะไรคะมอเตอร์ที่เป็นขนาดใหญ่เนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบปิดเหมือนกันหมดเลยนะคะอาศัยแรงปั่นเหวี่ยงเช่นเดียวกันนะถ้าเป็นในอุตสาหกรรมก็จะมีลักษณะของนมถ้านมนะคะเข้าสู่ด้านล่างนะคะก็จะมีการปั่นเหวี่ยงใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะจานที่เป็นซ้อนๆกันเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่านมลักษณะที่ เกิดการแยกครีมก็จะออกมาส่วนเหลืองๆเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นครีมที่ถูกแยกออกมาส่วนบนนะคะครีมหรือไขมันเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรคะ มันมีคุณสมบัติไขมันใช่ไหมลักษณะของมันจะค่อนข้างเบา จึงทำให้มันแยกออกมาในส่วนก็คือจะออกส่วนบนนะคะส่วนล่างนะคะส่วนที่แยกได้ออกจากครีมก็คือเรียกว่าหางนมนั่นเองนะคะส่วนนี้ก็ จะเป็นอะไรคะมีระดับไขมันค่อนข้างจะต่ำนะคะ อาจจะมีประมาณ 0.5% อะไรเงี้ยค่ะเนาะแต่ก็ถือว่า ต่ำกว่านะคะซึ่งส่วนที่แยกได้ทำไมในอุตสาหกรรม นมถึงมีการแยกครีมกับหางนมออกจากกันเนื่องจากว่าจะนำไปใช้นะคะในการปรับมาตรฐานของไขมันในนมให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ ค่ะในการปรับมาตรฐานไขมันนมที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะส่วนที่แยกได้ส่วนบนก็คือเป็นอะไรคะเป็นครีมใช่ไหมคะครีมหรือไขมันใช่ไหม ส่วนอะไรคะสีฟ้าๆตรงนี้ก็คือเป็นหางนม ก็จะถูกแยกออกจากกันหลังจากผ่านเครื่องแยกนะคะคืออาศัยแรงปั่นเหวี่ยงใช่ไหมคะก็จะมาตามท่อใช่ไหมคะตรงนี้ หางนมก็คือเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า skim milk ใช่ไหมคะส่วนที่เป็นไขมันหรือครีมนะคะก็จะออกมา อีกท่อหนึ่งนะคะจากนั้นเราไปปรับได้ยังไงนะคะนี่ก็คือ ลักษณะหางนมที่ได้เราสามารถไปสู่กระบวนการแปรรูปที่เป็นอะไรคะนมพร้อมดื่มที่เป็นพร่องมันเนยได้นะคะโดย เป็นการอะไรคะนำไปปรับอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนที่เป็นครีมเราสามารถนำเฉพาะครีมไปทำในอุตสาหกรรมที่เป็นนะคะครีมใส่นมใส่กาแฟได้อันนี้คือเราสามารถแยกออกได้จากน้ำนมทั้งหมดคือ น้ำนมทั้งหมดก็คือ whole milk ใช่ไหมคะคือมีทั้งไขมันมีทั้งส่วนที่เป็นโปรตีนรวมกันนะคะเนาะ โอเคนะคะในกระบวนการปรับพื้นฐานในอุตสาหกรรมนมนะคะไขมันที่ มีการยอมรับนะคะว่า จะต้องไม่น้อยกว่า 3.2% นะคะ ก็จะเรียกว่าอะไรคะมาตรฐานไขมันที่อยู่ในนมนะคะอันนี้ก็นักศึกษาบางตำราอาจจะเป็น 3.5 แต่ว่า จริงๆแล้วไขมันควรไม่น้อยกว่า 3.2% นะคะ 3.5 ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ เนาะคราวนี้ก็คือ ในการวัดนะคะไขมันแล้วก็ เราอาจารย์ก็ได้อธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะคะก็คือวัดด้วยวิธีไหนต่างๆเนาะแต่คราวนี้เดี๋ยวให้เรามาดูวิธีการปรับมาตรฐานไขมันคือในการศึกษานะคะเบื้องต้นคือเราจะใช้ตามสูตรนะคะของ Pearson Square เนาะหลักการการคำนวณคืออันนี้สามารถใช้ได้ที่เป็นในไขมันนมหรือว่าการปรับปริมาณของแข็งที่อยู่ในเครื่องดื่มก็ได้อย่างเช่นไวน์อย่างเช่นอุตสาหกรรม กลุ่มเครื่องดื่มที่เป็นฟังก์ชันต่างๆได้นะคะสูตรนี้เนาะโดยหลักการเขาบอกว่าให้เราอะไรคะสร้างรูปสี่เหลี่ยมนักศึกษา สร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะก็จะมีเส้นทแยงอย่างเช่นรูปข้างล่างนะคะไขว้กันใช่ไหมคะข้อ2เขาบอกว่าให้เขียนเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เราต้องการก็คือตรงนี้ เราต้องการเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปอย่างเช่น 3.5 เราก็ใส่ลงไปใช่ไหมหรือเราจะใช้แค่ 3.2 ก็ได้เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการคือจะต้องอยู่ตรงกลางคราวนี้เรามาดูมุมซ้ายทั้งสอง มุมซ้ายทั้งสองก็คือตรงนี้ค่ะ มุมซ้ายทั้งสองก็ให้เขียนเปอร์เซ็นต์นะคะ ไขมันนมหรือสิ่งที่จะนำมาปรับก็คือที่เราได้สิ่งเริ่มต้นที่เราได้นั่นเองนะคะเสร็จแล้วอะไรคะ ก็มาหาผลต่างก็คือข้อ4ผลต่างเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องเอาอะไรคะ3ลบกับ4นั่นเองก็จะได้ผลต่างในการลบคือต้องลบทแยงใช่ไหมคะนี่ก็ทแยงมาก็คือ3ลบ4เช่นเดียวกันนะคะเนาะซึ่งค่าที่ได้ระหว่างมุม ซ้ายบนกับล่างก็จะไม่ใช่ค่าเดียวกันนะคะค่าที่ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้แล้วเราได้ผลต่างแล้วก็มาปรับอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะอันนี้ก็เท่ากับสมมุติเนาะ สิ่งที่ได้ตรงนี้เราก็ค่อยเอามา เป็นผลรวมนะคะเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างว่าเขาปรับมาตรฐานไขมันยังไงหรือว่าในเครื่องดื่มทำยังไงนะคะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าสิ่งที่เราต้องการเขาบอกว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องการผลิตนมให้มีปริมาณอยากได้เท่าไหร่คะ 3.5% แล้วก็ใส่ตรงกลางเลยค่ะ 3.5% คราวนี้เขาบอกว่าแต่ให้เราคำนวณจำนวน100กิโลกรัม แต่ตอนนี้เรายังหาไม่ได้ใช่ไหมคะใน100เรายังไม่ได้เทียบเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไว้ก่อนว่า ครีมเริ่มต้นที่เรามีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นเราได้เท่าไหร่ 30.5% ใช่ไหมคะแต่ อันนี้คือส่วนที่3จากข้างบนที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ คราวนี้เราได้ครีมแล้วครีมที่มีไขมันเราได้ 30.5 แล้วก็หางนมที่มีไขมันก็คือแยกออกเนี่ยที่อาจารย์ว่าพวก skim milk มันอาจจะมีไขมันเป็นส่วนผสมนะคะเบื้องต้นที่เราแยกออกมาเมื่อกี้ตาม flowchart ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ให้ดูนะคะก็คือมันมีไขมันอยู่ในหางนมเนี่ย 0.5% แต่เราต้องการปรับให้ได้ 3.5 เราจะปรับยังไง อันนี้เป็นครีมที่แยกออกมานะคะ ที่เราแยกได้เนาะ ครีมที่เราแยกได้ใช่ไหมสมมุตินะคะเนาะ คราวนี้ผลต่างก็คือให้เราลบไขว้ใช่ไหมคะลบไขว้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรคะ สมมุตินี้ก็คือ 30.5 ลบ 3.5 นั่นเองก็คือตรงนี้ เราไขว้มาแบบนี้ใช่ไหมต่อไปไขว้ด้านบนอะไรคะ 3.5 ลบ 0.5 ได้เท่ากับ 3 นะคะ 30.5 ลบ 3.5 ได้เท่ากับ 27 นะคะ เพราะฉะนั้นผลรวมก็คือเท่ากับเท่าไหร่คะ 30 นั่นเองเราได้ 30 ผลรวมคือเป็น 30 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น 30 กิโลกรัม เรามาดู ว่าเราต้องก็เทียบกลับไป 100 ใช่ไหมคะ 100 ที่โจทย์เขาให้มาว่า 100 เราจะเติมเท่าไหร่แต่ 30 เรารู้ยัง รู้แล้วใช่ไหมคะว่า 30 เราต้องเติมครีม 27 นะ เติมอะไรคะ หางนม 3แต่ถ้า 100 เราเติมเท่าไหร่ คราวนี้เราก็มาดูนะคะ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้า 30 กิโลครีมที่เราแยกได้เราใช้เท่าไหร่คะ 3 กิโลกรัมตามที่เราลบไขว้ใช่ไหม ถ้าเราเทียบ 100 ล่ะ 100 ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 3 ใช่ไหม 3 ที่ได้ คูณอะไร คูณ 100 เราต้องการ 100 ใช่ไหมคะ หารด้วยอะไรคะ30 30 ใช่ไหม หน่วยเป็นอะไร ให้ดูหน่วยหน่วยก็คือเป็นกิโลกรัมใช่ไหมนี่ก็คือกิโลกรัม มันก็จะเหลืออันเดียวใช่ไหมคะ ตัดเท่ากับ 10 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ในการปรับมาตรฐานไขมัน 3.5% นะคะ จาก 100 กิโลกรัมเราต้องใช้ครีมทั้งหมด 10 กิโลกรัม เราก็จะได้อะไรคะ ไขมันในนั้นนะคะ ก็คือใน 100 ก็คือได้ 3.5% ทีนี้หางนมที่เราจะเอามารวมกันล่ะ เรารู้ละว่าเราใช้ครีมเท่าไหร่ หางนมเมื่อกี้นะคะ จากสมการไขว้ใช่ไหม 30 กิโลเราใช้หางนมเท่าไหร่คะ 27 แต่ถ้า 100 จะเท่าไหร่ก็เทียบเหมือนเดิม เหมือนที่อาจารย์บอกเลยก็คือ 27 คูณ 100 หารด้วย 3 ใช่ไหม เสร็จแล้วก็คำนวณออกมาได้เท่าไหร่คะ 90 เพราะฉะนั้นใน 100 เราจะใช้หางนมเท่าไหร่คะ 90 กิโลบวกกันซิ 10 บวก 10 บวก 90 ก็คือ เท่ากับ 100 กิโลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใน 100 กิโลเราจะปรับไขมันให้ได้ 3.5% โดยเราจะต้องใช้ครีม 10 กิโลกรัม แล้วก็ใช้อะไรคะ หางนม 90 กิโลกรัม ก็จะได้ปริมาณไขมันที่เราต้องการก็คือ 3.5% นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรสมการ Pearson Square เราสามารถใช้ได้ในเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวในบทถัดไปนะคะ เดี๋ยวนักศึกษา